โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องเลขยกกำลังนะครับ โจทย์บอกว่า 7 ยกกำลัง x เนี่ยเท่ากับ 9 แล้ว ค่าของ 7 ยกกำลัง 2x บวก 1 ตรงกับข้อใด เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ 7 ยกกำลัง 2x บวก 1 เนี่ยเราสามารถแยกได้ว่า 7 ยกกำลัง x ทั้งหมดยกกำลัง 2 ยกกำลังซ้อนกันนำกำลังมาคูณกัน ส่วนบวก 1 เนี่ยก็คือ 7 ยกกำลัง 1 ฐานเหมือนกันคูณกันนำกำลังมาบวกกัน เมื่อแยกได้ดังนี้แล้วเนี่ยเราเข้ามาดูที่โจทย์ให้มาก็คือโจทย์ให้มาว่า 7 ยกกำลัง x เนี่ยเท่ากับ 9 เราก็แทน 7 กำลัง x เท่ากับ 9 ลงไป ก็จะได้ว่า 9 ยกกำลัง 2 คูณกับ 7 9 กำลัง 2 ได้ 81 81 คูณกับ 7 ก็จะได้ 567 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 ครับ